พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอนกรรมฐาน ตามนัยยะ ที่ ได้ แสดงไว้ ในวิตักกสัณฐานสูตร จะได้แสดงข้อที่สาม ตรัสสอนไว้ มีความว่า เมื่อ ได้พิจารณาโทษ ของอกุศลวิตกทั้งหลาย แต่ อกุศลวิตกทั้งหลาย อัน ประกอบด้วย ความพอใจ ในกาม บ้าง ประกอบด้วยโทสะบ้าง ประกอบด้วยโมหะบ้าง ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ก็ให้ ปฏิบัติ ด้วยวิธีที่ ไม่ทำสติ คือไม่ระลึกถึง ไม่ทำความใส่ใจถึง เมื่อทำได้ดังนี้ อกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศลทั้งหลาย ก็จะดับหายไป เหมือนอย่าง บุคคลผู้มีจักษุ มองเห็น รูป ที่อยู่ในคลองจักษุจำเพาะหน้า เมื่อไม่ปรารถนาที่จะ เห็นรูปนั้น ก็หลับตาเสีย หรือ หันหน้าไปเสียทางอื่น ตามวิธีปฏิบัติที่ตรัสสอนไว้นี้ พิจารณาดู ก็ย่อมจะเข้าใจ ว่า อันการที่ ความตรึกนึกคิดทั้งหลาย จะบังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายกุศล หรือฝ่ายอกุศล ก็เพราะว่า ทำสติคือระลึกถึง หรือนึกถึง กำหนดถึง ทำไว้ในใจคือใส่ใจถึง ถ้าหากว่า ไม่ระลึกถึง ไม่ใส่ใจถึง ความคิดนั้นๆ ก็จะไม่บังเกิดขึ้น อัน ความ ไม่ระลึกถึง ไม่นึกถึงไม่กำหนดถึง ไม่ทำไว้ในใจคือไม่ใส่ใจถึง อาจจะเป็นเพราะ ลืมไปแล้วก็ได้ หรือว่า มิได้ หวนระลึกถึง ไม่ได้หวนใส่ใจถึง เมื่อเป็นดังนี้ ความ ตรึกนึกคิดถึงเรื่องนั้นๆก็ไม่บังเกิดขึ้น ในจิตใจความตรึกนึกคิดทุกอย่าง ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจนั่น ก็เพราะว่า ระลึกถึง นึกถึงกำหนดถึง ใส่ใจถึงเท่านั้น เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ประสงค์ ที่จะ ตรึกนึกคิดถึงเรื่อง ใด ก็ต้องไม่ นึกถึง ระลึกถึงกำหนดถึงใส่ใจถึงเรื่องนั้น หากทำได้ดังนี้ ความตรึกนึกคิดถึงเรื่องนั้นก็จะไม่บังเกิดขึ้น หรือแม้บังเกิดขึ้นแล้ว เมื่อหยุด ความระลึก ความนึก ความกำหนดถึงได้ หยุดใส่ใจถึงได้ เรื่องนั้นก็จะหยุด จะดับหายไปจากใจได้ทันที เพราะฉะนั้น จึงได้ตรัสสอนไว้เป็นข้อที่สาม ว่า เมื่อใช้ข้อหนึ่งข้อสองยังไม่บังเกิดผล ก็ให้ใช้ข้อที่สาม คือ หยุดนึกถึง ระลึกถึงกำหนดถึง หยุดใส่ใจถึง เหมือนอย่าง เห็นรูปอะไรอยู่เฉพาะหน้า ต้องการที่จะไม่ดูก็หลับตา หรือว่า หันหน้าไปเสียทางอื่น รูปนั้นก็จะพ้นไปจาก คลองจักษุ พ้นไปจากสายตา การหัดปฏิบัติ ตามข้อที่สามนี้ หากว่า ได้ลองหัดปฏิบัติดูบ้าง ก็ย่อมจะได้ผล ถ้าไม่เช่นนั้น ก็จะไม่ตรัสสอนเอาไว้ เพราะฉะนั้น เมื่อปฏิบัติในข้อที่หนึ่งข้อที่สองยังไม่ได้ผลก็ให้มาปฏิบัติในข้อที่สาม ข้อที่สี่ เมื่อปฏิบัติในข้อที่สาม ไม่ได้ผล จะเป็นเพราะไม่สามารถที่จะ หยุดนึก หยุดคิดหยุดกำหนดถึง หยุดใส่ใจถึงได้ ก็ให้มาปฏิบัติ ให้ กำหนด สังขาร คือความปรุง สันฐาน คือสวดทรง รูปร่าง ของวิตกคือความตรึกนึกคิด ก็คือสู้ วิธีที่สามนั่น เป็นวิธีบ่ายเบี่ยง บ่ายเบี่ยง ความคิด แต่ว่า วิธีที่สี่นี่ เป็นวิธีสู้ความคิด คือให้กลับมากำหนดดู ตัววิตก คือความตรึกนึกคิด ที่เป็นอกุศลทั้งหลายนั่น ดูให้รู้จักความปรุง ดูให้รู้จักสันฐานคือสวดทรง ของวิตกคือความตรึกนึกคิด ดูให้รู้จักความปรุงนั่น ก็คือว่า ดูจิตใจที่คิดปรุง เป็นความตรึกนึกคิด อย่างนี้อย่างนี้ ว่าไตรใจนี้ปรุงอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อ กำหนดดูใจที่ปรุง ดังนี้ ก็ย่อมจะรู้ ว่าใจนี้ กำลังคิดถึงเรื่องอะไร คิดอย่างไร และ ดู สันฐานคือสวดทรงของวิตกคือความตรึกนึกคิด ว่า ความตรึกนึกคิดที่กำลังเป็นไปอยู่นี่ แรง หรือว่าอ่อน และ มีลักษณะหน้าตา เป็นไป ในทาง ไหน เป็นไปในทางความ พอใจรักใคร่ หรือว่าเป็นไปในทาง ขัดเคืองโกรธแค้น หรือว่าเป็นไปในทางหลงไม่รู้ ดูตัวความคิดของตัวเอง ที่ปรุงแต่ง ว่าจับเอาเรื่องนั้น มาคิดจับเอาเรื่องนี้มาคิด แล้วคิดไปอย่างนี้คิดไปอย่างนั้น มีสวดทรงลักษณะหน้าตาที่ พุ่งไปแรงก็มีพุ่งไปไม่แรงก็มี ก็คือว่า ปล่อยให้จิตคิด จะคิดอย่างไรก็คิด เช่นว่าจิตกำลังคิด ไป ในทางความพอใจรักใคร่ยินดี หรือว่าจิตคิดไปในทางโกรธแค้นขัดเคือง หรือว่าจิตจิตคิดไปในทางหลงไหล ใฝ่ฝัน ก็ให้จิตคิดแต่ว่าดู คอยดูจิตที่คิดอยู่นั้น ว่าคิดไปอย่างไรเอาอะไรมาคิดบ้าง แล้วมีลักษณะของการคิดเป็นยังไง คือดู การปรุง ดูลักษณะ สวดทรง หน้าตาของความคิดว่าเป็นอย่างไร ให้อยู่ในความรู้ อันการปรุงนั้น ถ้าจะเปรียบกับปรุงอาหาร การที่ จะต้องการให้อาหารมีรส เค็ม ก็ต้องเติมเกลือลงไป เปรี้ยวก็ต้องใส่มะนาวลงไป เผ็ดก็ต้องใส่พริกลงไป จิตก็เหมือนกัน จิตที่ปรุงคิด ก็เอา สิ่งนั้นสิ่งนี้มาใส่ เมื่อเอา ความกำหนดหมายว่างดงามมาใส่เข้า ก็ปรุงคิด ไปในทางเป็นกามฉันท์ เมื่อเอาอสุภนิมิต มาใส่เข้า ก็จะปรุงคิดไปในด้านสงบ ถ้าเอาปฏิฆะนิมิตมาใส่เข้า คือกำหนดในทางกระทบกระทั่ง ก็จะเป็นไปในทางโทสะพยาบาท ถ้าเอา เมตตานิมิตมาใส่เข้า ก็จะเป็นไปในทางเมตตากรุณาสงบเย็น สุดแต่จะเอาอะไรมาปรุงเข้ามาใส่เข้า ก็ดูให้รู้จักเครื่องปรุงเหล่านี้ ว่าเอาอะไรมาปรุงปรุงยังไงเรื่องอะไร แล้วเป็นไปในทางอย่างไร และเมื่อ คอยตามดูจิตของตน รู้ความปรุงแต่ง รู้สันฐานสวดทรงของความคิดว่าเป็นอย่างไร ให้อยู่ในความรู้อยู่ดังนี้ ความ วิตก คือความตรึกนึกคิด ที่เป็นไปอย่างเร็วและอย่างแรง ก็จะช้าลง และเบาลง และก็จะ ช้าลงเบาลง โดยลำดับ จนถึงสงบได้ในที่สุด จะเป็นไปเอง โดยที่ไม่ต้องบังคับ เพียงขอให้ดูเท่านั้น เหมือนอย่างพี่เลี้ยง ที่ ปล่อยเด็ก ให้ ยืนอยู่ ในที่จำเพาะหน้าตามองเห็น แล้วก็ปล่อยเด็ก จะเดินจะนั่งจะนอนจะวิ่งจะทำอะไรก็ปล่อย แต่ว่าให้อยู่ในสายตา ให้รู้ว่าเด็กทำอะไรอยู่ที่ไหน จิตนี้ก็เป็นเหมือนอย่างนั้น คอยดูจิตที่คิดไปอย่างไรให้รู้ จะคิดอย่างไรก็คิดไปแต่ว่าคอยตามไป คือตามดูให้รู้ เมื่อเป็นดังนี้ ความคิดที่เร็วที่แรงก็จะอ่อน จะช้าจนถึงสงบดังกล่าวมาแล้ว ได้ตรัสอุปมาไว้ เหมือนอย่างว่า คนที่กำลังเดินเร็ว เมื่อ คิดว่า เราจะเดินให้ช้าลง ก็จะเดินช้า แล้วเมื่อคิดว่า เราจะ หยุดยืน ก็จะหยุดยืน เมื่อคิดว่า เราจะนั่ง ก็จะนั่งลง เมื่อคิดว่าเราจะนอนก็นอนลง คือว่า ดูอิริยาบถของตน และ ก็ คิดให้ อิริยาบถ ที่ เคลื่อนไหว ไปโดยเร็วและแรงนั้น ให้เคลื่อนไหว ช้าเข้า เบา โดยลำดับ และในที่สุด ก็นอนลง ฉันใดก็ดี เมื่อ คอยตามดูจิตของตนที่คิดไปอย่างไรดังนี้ เรียกว่าเอาจิตนี่แหละเป็นตัวกรรมฐาน กำหนดจิต จิตคิดเป็นอย่างไรอย่างไรก็คิดแต่ว่าดู ดูความปรุงของจิตดูสันฐานทรวดทรงของจิต และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว จิตก็จะสงบลงได้โดยลำดับ จนถึงหยุดสงบตั้งอยู่ในภายใน ข้อห้า ได้ตรัสสอนไว้ ต่อไปอีกเป็นข้อสุดท้ายว่า เมื่อปฏิบัติดังนี้ ก็ยังไม่สำเร็จอีก เมื่อเป็นดังนี้ ก็ต้องใช้วิธีบีบคั้น วิธีข่มจิตทางร่างกายช่วย ด้วยการ ขบฟันด้วยฟัน ดุนเพดานในปากด้วยลิ้น และเมื่อ ใช้วิธีบีบคั้นจิตดังนี้ จิตก็จะสงบลงได้ ตรัสอุปมาเหมือนอย่างว่า บุรุษที่มีกำลัง จับข่มบุรุษที่อ่อนกำลังกว่า ที่ศีรษะ หรือที่คอ บุรุษที่อ่อนกำลังกว่านั้น ก็ย่อมจะ อยู่ในอำนาจของบุรุษที่มีกำลังเหนือกว่า จิตก็เหมือนกัน เมื่อใช้วิธี บีบคั้น ข่มอาศัยทางกายดังนี้ ก็จะทำให้จิตสงบลงได้ ในข้อนี้ เมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า วิธีการข่ม ทางร่างกาย ก็เป็นวิธีที่ช่วยข่มจิตได้ทางหนึ่งเหมือนกัน สำหรับในพระสูตร ได้ตรัสสอนให้ทำ จดฟันด้วยฟัน ดุลเพดานในปากด้วยลิ้น เพียงสองประการ และแม้ประการอื่น ก็อาจจะช่วยได้ ดังเช่น อันความคิดนี้ ย่อมเนื่องด้วยลมหายใจ เมื่อ กลั้นหายใจ ก็จะช่วยช่วย หยุดความคิดได้เหมือนกัน เช่นเมื่อความคิดกำลังไปแรง ต้องการที่จะหยุดสงบความคิดนั้น ก็ลองหัดกลั้นหายใจเสียสักนิดหนึ่ง หรือเดี๋ยวหนึ่ง แล้วเมื่อกลั้นหายใจหยุดหายใจเสียเดี๋ยวหนึ่งนิดหนึ่ง ก็จะหยุดความคิดได้เดี๋ยวหนึ่งนิดหนึ่งเหมือนกัน และเมื่อทำตามที่ตรัสสอนไว้ดังกล่าว ก็จะช่วยทำให้ความคิด ผ่อนคลายลงได้ แต่ว่าที่ตรัสสอนไว้ตั้งห้าวิธีนี้ เมื่อปฏิบัติจริงๆแล้ว ย่อมจะได้ผล ในที่แรก ใช้วิธีที่หนึ่ง กำหนดนิมิต อื่นจากนิมิตนั้น ซึ่งได้ใช้สำหรับปฏิบัติ สำหรับผู้ปฏิบัติทั่วไปอยู่แล้ว และใช้วิธีที่สองพิจารณาให้เห็นโทษ ใช้วิธีที่สามไม่ใส่ใจ ไม่ระลึกถึงไม่คิดถึงกำหนดถึง ใช้วิธีที่สี่ กำหนดตัวความคิดเอง ดู จิตนี้เองเอาจิตนี้เองเป็นตัวกรรมฐาน ดูสังขารคือความปรุงแต่งของจิต ดูสันฐานคือสุดทรง ของความคิด เมื่อเป็นอย่างไร และ ในบางคราว เมื่อความคิดมาแรง ข่มยากก็ใช้วิธีข่มอาศัยร่างกาย ใช้อย่างนั้นบ้างใช้อย่างนี้บ้างแต่ว่าให้ใช้จริงๆ ก็จะต้องข่มจิตลงได้ ทำจิตให้เป็นสมาธิได้ ให้ตั้งมั่นอยู่ในภายในได้ ในท้ายพระสูตร ได้ตรัสอานิสงส์ แห่งการปฏิบัติ ทั้งห้าวิธีนี้ ว่า ผู้ปฏิบัติจนมีความชำนิชำนาญ ย่อมมีความสามารถ ในกระบวน แห่งวิตกคือความตรึกนึกคิดของตน ปรารถนาที่จะ ตรึกนึกคิด อันใด ก็ย่อมตรึกนึกคิดอันนั้นได้ ปรารถนาที่จะไม่ ตรึกนึกคิดอันใด ก็จะ ไม่วิ ก็จะไม่ตรึกนึกคิดอันนั้นได้ และเมื่อปฏิบัติ เรื่อยไปจนถึงที่สุด ก็ย่อมจะตัดตัณหาได้ ทำลายสัญญชน์คือเครื่องผูกได้ ทำทุกข์ให้สิ้นสุดลงได้ เพราะละมาละละมานะได้ โดยชอบดังนี้ เพราะฉะนั้น จึงเป็นวิธีปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติ กรรมฐาน จะพึงนำไปใช้ได้ทุกข้อ แม้ในสติปัฏฐาน ที่ ใช้เป็นข้อปฏิบัติเป็นหลัก ทุกข้อ จะเป็นข้อ ที่พิจารณากาย หรือเป็นข้อที่พิจารณาธาตุก็ใช้ได้ โดยอาศัยวิธีปฏิบัติทั้งห้าประการนี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป